เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน ฝากแชร์เพื่อร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชนค่ะ เด็กๆจะได้กินไก่ทอดราคาถูก อร่อย ไก่ทอด Copy จะนำพาคุณฝ่าวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
ไก่ทอด Copy เริ่มต้นจากนักธุรกิจจำหน่ายคอมพิวเตอร์ที่เคยมีสาขาถึง แปด สาขา ยอดขายแต่ละวัน ห้าแสน กว่าบาท แต่ในยุคที่เปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์เป็นสมาร์ทโฟนทำให้ประสบปัญหาธุรกิจขาดทุนอย่างหนัก และมีหนี้สินเยอะมากๆ เลยคิดจะเปลี่ยนแนวธุรกิจก็ลองเปิดร้านอาหารฝึกทำอาหาร แต่สุดท้ายร้านอาหารก็ไปไม่รอด แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกทำอาหารเพื่อเปลี่ยนแนวธุรกิจให้ได้ ประกอบกับที่ลูกชายตัวเล็กๆห้าคนคอยเป็นนักชิมให้ตลอด และลูกชายทุกคนชอบกินไก่ทอดมากๆ แต่พ่อไม่พร้อมจะพาลูกไปกินบ่อยๆ เลยเกิดความตั้งใจว่าจะทำไก่ทอดให้อร่อยที่สุดให้มีรสชาติที่ลูกๆชอบกิน
ทดลองทำ ศึกษาหาสูตรมาจากหลายๆที่ ทำยังไงก็ไม่อร่อย แต่ความพยายาม ความตั้งใจ และเวลาว่างมาก จากที่เคยบริหารบริษัท จำหน่ายคอมพิวเตอร์ แปด สาขาใน สาม จังหวัด ปิดสาขา เหลือแค่สำนักงานใหญ่เพียงที่เดียว พร้อมหนี้ก้อนใหญ่มากๆทำให้มีเวลาว่างเยอะในการที่จะคิดและทดลองเพื่อหารสชาติไก่ทอดที่ลูกชายชอบให้สำเร็จ และเพื่อเปลี่ยนธุรกิจตัวเองให้ได้ และเพื่อชำระหนี้ก้อนใหญ่ที่มีอยู่ และแล้วในที่สุดก็ทำได้สำเร็จ โดยลูกชายทั้งห้าคนเป็นนักชิมมาตลอด และได้ข้อสรุปว่า Copy รสชาติความอร่อยจากหลายที่มารวมกันในรสชาติที่พวกเขาชอบ จากนั้นก็เริ่มทดลองขายหน้าบริษัทที่จำหน่ายคอมพิวเตอร์ จากกรรมการผู้จัดการบริษัทจำหน่ายคอมพิวเตอร์ที่เคยมียอดขายวันละ ห้าแสน บาท กำไรวันละ สองหมื่น กว่าบาท มายืนขายไก่ทอดหน้าร้าน ทำให้คนรอบข้างมองในสายตาแปลกๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความหวังว่านี่คือแค่ส่วนหนึ่งของการทดลองสูตรไก่ทอด เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรไก่ทอดที่ทดลองมามีรสชาติอร่อยจริงๆ เหมือนที่ลูกชายบอก ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้ว กลับมาซื้ออีกทุกคน และบอกว่าอร่อยมากๆ
ทดลองทอดขายที่หน้าบริษัทอยู่สองเดือน มีลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมาก พอได้ข้อสรุปว่าสูตรที่ทำขึ้นมามีรสชาติอร่อยถูกใจลูกค้า ก็ชวนภรรยาไปขายไก่ทอดในตลาดนัด เพื่อทดสอบรสชาติความพอใจของผู้บริโภคกลุ่มต่างๆ มากขึ้น และจะได้รู้ถึงปัญหาในสถานการณ์จริง เมื่อมีลูกค้าซื้อผงหมักไปประกอบอาชีพ ไปทอดขายอยู่สามครั้ง ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
เมื่อถึงจุดนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจว่าจะทำสูตรไก่ทอดขาย แต่ด้วยความเป็นคนเคยจน เคยรวย และกลับมาจนอีก จึงเข้าใจคนที่ขาดโอกาสขาดเงินทุนว่ามันยากมากๆ ที่จะเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ จึงมีแนวความคิดจะไม่ขายแฟรนไชส์จะทำเป็นฟรีแฟรนไชส์เพื่อสร้างอาชีพให้ทุกคนที่สนใจร่วมธุรกิจขายไก่ทอด ได้มีโอกาสเริ่มธุรกิจ
โควิดสิบเก้า ทำเศรษฐกิจย่ำแย่ คนจำนวนมากจะตกงาน ทำเลเปลี่ยนไป ผู้คนไม่เข้าห้าง พฤติกรรมคนเปลี่ยน รายได้ที่เคยมีจะหายไป หลายธุรกิจต้องปิดกิจการ ทุกคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ในเวลาที่วิกฤตสุดย่อมมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ คนเราต้องกินทุกวัน ไก่ทอด Copy ยินดีที่จะร่วมสร้างอาชีพกับคุณ ผู้คนไม่ชอบเข้าห้าง ทำเลที่เคยดีจะเปลี่ยนทันทีไก่ทอดร้อนๆในชุมชนเล็กๆ หน้าบ้าน หน้าปากซอย จะขายดีขึ้นเรื่อยๆ
คนที่ขาดโอกาสขาดเงินทุนเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ เราจึงไม่ขายแฟรนไชส์ป้ายฟรี ฝึกทำที่บ้าน สอนฟรีทางไลน์กลุ่ม ให้คุณทำเป็น ทำอร่อย น่ากินและขายดี มาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน ฝากแชร์เพื่อร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชนค่ะ เด็กๆจะได้กินไก่ทอดราคาถูก อร่อย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถร่วมธุรกิจกับเราได้ ไก่ทอด Copy ร่วมกันสร้างอาชีพให้รวยไปด้วยกัน
ช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด เค ตองหนึ่ง หรือ แอด เค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือเว็บ Likecopy ดอท คอม ต้องเริ่มต้นอย่างไรครับ
วิธีเริ่มธุรกิจแบบไม่มีโอกาสขาดทุน ต้องทดลองทำ ชิม ทดลองขายก่อนค่ะ ชุดทดลองผงหมัก สอง สูตรสำหรับไก่ สิบ กิโลกรัม ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาท คือสูตรพื้นฐานและสูตรไก่แซ่บ แบ่งทำครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ หลังจากสั่งซื้อแล้ว เราจะดึงท่านเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อฝึกทำ สามารถเรียนรู้แล้วฝึกทำที่บ้านได้เลยค่ะ มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาฟรี ให้ท่านทำเป็น ทำได้อร่อย ให้สามารถไปประกอบอาชีพได้
และจะสอนให้ทำเป็นจริงๆหรือครับ น่าสนใจครับ
จริงๆ ค่ะ เพราะหากท่านสามารถทำได้ ทำอร่อย ท่านจะได้เปิดขายและขายดี ท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพ ท่านก็จะสั่งผงหมักจากบริษัทเยอะๆ ท่านมีรายได้ เรามียอดขาย จะได้รวยไปด้วยกันค่ะ
มีป้ายให้ฟรีด้วยหรือครับ
มีป้ายค่ะ เมื่อลูกค้ามั่นใจในรสชาติแล้ว จะเปิดขายแล้ว เอาแบบไปทำป้ายเอง ตามขนาดกว้างยาวที่ใช้งานจริง สามารถเบิกคืนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กำหนดงบในการทำป้าย ใช้หลักเชื่อใจลูกค้าค่ะ สติกเกอร์โลโก้มีแถมฟรีค่ะ
และอุปกรณ์การทอดและโต๊ะละครับ
การเริ่มต้นธุรกิจมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น ทำเล คู่แข่ง และปัจจัยอื่น ๆ เพื่อลดความเสี่ยง เริ่มต้นเน้นใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวให้มากที่สุดก่อน เปิดขายในรูปแบบที่ท่านชอบ เมื่อขายดีมีกำไรแล้ว ค่อยเอากำไรไปปรับปรุงอุปกรณ์ และหน้าร้านให้สวยงาม ตามกำลังทุนและยอดขาย ถ้าใช้วิธีนี้ แค่เปิดขายวันแรกก็มีกำไรแล้วค่ะ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังทุนอุปกรณ์ทอดโต๊ะซื้อใกล้บ้านราคาถูกกว่าแน่นอนค่ะและได้เลือกตามที่ต้องการตามที่ถูกใจทางบริษัทยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ
มีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
เงื่อนไขทุกๆการขายไก่สิบกิโลกรัมต้องใช้ผงหมักของทางบริษัทสองร้อยบาทเพื่อให้ได้รสชาติอร่อยเหมือนกันทั่วประเทศค่ะไม่บังคับยอดสั่งครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีข้อผูกมัดใดๆและห้ามขายใกล้รายที่เปิดขายก่อนให้สังเกตป้ายการขายต้องไม่กระทบยอดขายของรายที่เปิดขายก่อนนะคะ
ขอบคุณครับเข้าใจละงั้นผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
ใช้ทุนประมาณ สองพัน บาทค่ะเพื่อใช้ซื้อไก่แป้งสาลีน้ำมันใกล้บ้านจะได้ความสดและลดต้นทุนค่าขนส่งส่วนที่จ่ายให้บริษัทมีค่าผงหมักเท่านั้นค่ะไม่มีค่าแฟรนไชส์นะคะ
ดีจังครับให้โอกาสคนทุนน้อยได้เริ่มต้นอาชีพผมขอสั่งเลยครับต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรค่ะโอนก่อนจ่ายเพียงสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะหรือเก็บเงินปลายทางสี่ร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งเคอรี่แล้วนะคะ ไก่ทอด Copy มาแล้วค่ะอร่อยถูกใจต้องไก่ทอด Copy สิคะอร่อยมากมายขายไม่แพงสิบบาทสิบบาทสิบบาทก็อร่อยได้ค่ะขวัญใจเด็กๆต้องไก่ทอด Copy อร่อยจนลืมไก่ในห้างไปเลยด้วยสูตรเด็ดการหมักไก่ที่ไม่เหมือนใครกรอบนอกนุ่มในรสชาติถูกใจใช่เลยทอดร้อนๆกรอบเข้มเต็มรสชาติแซ่บรสเด็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดมีทั้งรสปาปริก้ารสบาร์บีคิวขายสิบบาทสิบบาทสิบบาทเท่านั้นไก่ทอด Copy หากคุณไม่ชิมชาตินี้คุณจะพลาดโอกาสแห่งความอร่อยไก่ทอด Copy ขวัญใจเด็กๆอร่อยสุดๆจนลืมไก่ในห้างไปเลยค่ะขายถูกๆสิบบาทสิบบาทสิบบาทก็อร่อยได้ทุกวันไก่ทอด Copy สร้างอาชีพในชุมชน
เชิญครับอร่อยกันได้ทุกเพศทุกวัยกับไก่ทอด Copy อร่อยจนหยุดไม่ได้สิบบาทสิบบาทเท่านั้น ลองแล้วจะติดใจไก่ทอด Copy สุดยอดแห่งความอร่อยที่คุณไม่ควรพลาดครับไก่ทอด Copy เด็กๆพิสูจน์แล้วว่าอร่อยที่สุดในโลกพบกับความอร่อยได้ทุกอำเภอทั่วประเทศเร็วๆนี้
อืมอืมกรอบจริงๆ <laughs> กรอบสุดๆเฮ้ยทำได้ไงวะ อือหือ อร่อยสุดๆเลยไม่ต้องใส่น้ำ
ผมแล้วผมจับเองจับเองนะจับเองด้วย จะไม่สนใจแล้วผมก็เสียว ทั้งหมดจบแล้ว
ปอปอลองมืออ่างที่มันร้อนไหมน่ะ
แล้วอย่างนั้นนะก็
ลองร้อนไหม
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งรอบก็พอจับไม่ได้หลายครั้งนะไม่ได้หลายครั้งนะหลายครั้งนะก็บอกว่าดูไม่ทันแล้วอย่างนั้นเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะจับเลยจับ
ห้ามเอาใหม่ห้ามเอาใหม่นะ一次一次
จับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
หน้าหายขาดได้โดยไม่ต้องเลเซอร์ ไม่ต้องใช้ครีมแพงๆ ที่สำคัญช่วยทั้งเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ สิวอักเสบ หน้าติดสารนะคะ ตัวนี้เลยครีมไข่มุกเกาหลี เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกที่ใช้นะคะ หยุดใช้หน้าไม่กลับมาดำเป็นสิวเป็นฝ้าอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายซึมไวไม่อุดตัน เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองครีมดีๆนะ ตัวนี้รับประกันเลยว่าดีจริงๆ ตอนนี้มีขนาดทดลองในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วคุณจะติดใจกลับมาซื้อซ้ำเหมือนลูกค้าทุกวันนี้แน่นอน
หากคุณมีใจจะปรับตัวสู้วิกฤตครั้งนี้กับเรากดแชร์และทักแชทมาจับมือยิงแอดขายไม่ได้ไม่คิดตังค์สอนจากประสบการณ์จริงไม่ใช่โค้ชไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่คนเก่งไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่ขายได้มีประสบการณ์กับงานขายออนไลน์จริงๆรับเฉพาะท่านที่สนใจจริงๆเท่านั้นเพราะหากคุณขายไม่ได้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆมาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วเราจะรวยไปด้วยกันแบบยั่งยืน
หากคุณยังขาดประสบการณ์ในการทำโฆษณาทาง เฟซบุ๊ก จะลองผิดลองถูก คุณคงจะสู้คู่แข่งของคุณได้ยาก เพราะค่าโฆษณามันแพง และไม่เจอลูกค้าที่คุณตามหา ต้นทุนค่าโฆษณาจะแพงเกินเหตุ สินค้าขายได้ แต่จ่ายค่าโฆษณาหมด บางครั้งจ่ายโฆษณาฟรี ค้าขายไม่ออก